ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า คืนสุดท้ายในโรงพยาบาลร้าง เคยมีใครไหมที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลตอนดึก แล้วได้ยินเสียงคนเดิน ทั้งที่ชั้นนั้นไม่มีใคร คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของเม พยาบาลสาวที่รับเวรดึกในโรงพยาบาลชนบทแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลที่ไม่มีใครอยากอยู่เกินเที่ยงคืน ปีนั้นโรงพยาบาลศรีสุขถูกสั่งปิดบางส่วนเพราะขาดงบประมาณ อาคารเก่าด้านหลังยังเปิดแค่ห้องฉุกเฉินกับห้องพักผู้ป่วยรวม เมเป็นพยาบาลใหม่ อายุ 26 คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เธอได้รับมอบหมายให้เฝ้าคนไข้เพียงลำพัง หมอไปออกเคสฉุกเฉิน เหลือแค่เธออยู่กับคนไข้3เตียง ไฟในโถงทางเดินกระพริบเป็นจังหวะ เสียงลมพัดหลอดหน้าต่างดังหวีดแผ่วๆ เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน เมนั่งกรอกเอกสารอยู่ที่เคาน์เตอร์พยาบาล จู่ๆ เสียงโทรศัพท์สายภายในก็ดังขึ้น เธอรับสายตามปกติ แต่ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงเหมือนคนหายใจเบาๆ อยู่ปลายสาย เมพูดเบาๆว่า ฮัลโหล ห้องฉุกเฉินค่ะ ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า ไปห้อง 217 เดี๋ยวนี้ เสียงนั้นเย็นและสั่นราวกับผ่านคลื่นเก่าๆ ก่อนสายจะตัดไปอย่างฉับพลัน เมนิ่งไปสักพัก ในใจคิดว่าอาจเป็นหมอหรือคนไข้ที่แอบโทรเล่น แต่ปัญหาคือ ในตึกนี้ไม่มีห้อง 217 ชั้น2ถูกปิดไปนานแล้ว ด้วยความอยากรู้ เมหยิบไฟฉายเดินขึ้นบันไดไปยังชั้น2 บันไดคอนกรีตเปียกชื้นจากน้ำฝน กลิ่นอับของยาเก่าและสนิมเหล็กโชยขึ้นมา เมื่อเธอฉายไฟไปตามทางเดิน บนประตูไม้เก่าที่ถูกปิดตายด้วยตะปู เธอสังเกตเห็นป้ายเหล็กขึ้นสนิม เลข 217 เมผลักประตูเข้าไป ข้างในคือห้องผู้ป่วยเก่า เตียงเหล็กขึ้นสนิมเรียงอยู่3เตียง แสงไฟฉายสะท้อนกับกระจกปลายเตียงที่แตกร้าว จู่ๆ เสียงติ๊ก ติ๊ก ก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เธอฉายไฟไป เห็นนาฬิกาเรือนเก่าเดินอยู่ เข็มชี้เวลา 00 น.
ในวินาทีนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือของเมย์ก็ดังขึ้น เบอร์ไม่รู้จัก เธอกดรับ เสียงปลายสายคือเสียงตัวเอง พูดว่า อย่าอยู่ในนั้น เมย์หันกลับมา ในแสงไฟฉายแผ่วๆ เธอเห็นเตียงคนไข้เตียงหนึ่ง มีรอยยุบเหมือนมีคนเพิ่งนั่งอยู่ แต่ไม่มีใคร ทันใดนั้น เสียงเหล็กเสียดสีก็ดังขึ้นจากเตียงถัดไป มีบางอย่างขยับผ้าห่มอย่างช้าๆ เธอฉายไฟไป เห็นผ้าห่มขยับเอง เหมือนมีคนอยู่ใต้ผ้า แล้วผ้าห่มก็เลื่อนออก เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาวที่เน่าและเปื้อนเลือด แววตาจ้องมองตรงมาที่เธอ หนู มาทำไมที่นี่ เขาปิดไปแล้ว เสียงนั้นเหมือนคนที่พูดผ่านน้ำ แผ่ว แต่อึดอัด เมย์วิ่งออกจากห้องทันที เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา ตึก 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 และเสียงโทรศัพท์จากห้องนั้นดังตามมาอีกครั้ง ห้อง 217 ยังรออยู่ เธอวิ่งลงบันไดจนมาถึงชั้นล่าง แต่พบว่าประตูโรงพยาบาลถูกล็อกจากด้านนอก เธอเขย่าประตูสุดแรง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่เวรเช้าพบเธอนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน หมดสติ มือกำโทรศัพท์แน่น ในโทรศัพท์มีสายที่โทรออกล่าสุด ไปยังหมายเลขภายใน 217 หมายเลขที่ถูกตัดระบบไปแล้วตั้งแต่ 10 ปีก่อน โรงพยาบาลศรีสุข ปิดถาวรในปีถัดมา หลังมีเหตุการณ์พยาบาลหายไปหนึ่งคนในกะดึก และไม่มีใครกล้าเข้าไปที่ตึกเก่าหลังนั้นอีกเลย บางคืน ยามจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้นเอง และเสียงผู้หญิงปลายสายพูดเบาๆว่า ช่วยหนูด้วย ห้อง 217 ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ